โอ้ยลืมปิดเพลง นี่ครับเห็นว่ามันยาวกว่าเดี๋ยวไปเบิ่งด้านข้าง นี่ จักยาวบ่ยาวครับเบิ่งเอาครับ นี่ครับมันจะขึ้นมานี่เลยครับ นี่ขึ้นมาองศานี่ ขึ้นมานี่เลยองศานี่ นี่ครับ เฉียดหัวจรวดหน่อยนึงครับ เพราะว่าหนวดมันยาวครับ เราก็ต้องตั้งลูกดาวใหม่ครับ ตั้งแขน ยกแขนขึ้นหน่อยนึงนะครับ แล้วมาตั้ง ความห่างของอันนี้ครับ ความห่างของใบมีดมันครับว่ามันสิสับใบมีด ขึ้นตู้เปิดปากนี่ สับแท้นี่ครับเอามาปรับ นี่ครับ ตัวนี้เลื่อนๆไว้ซื่อครับยังไม่ได้ปรับ เราจะมาไล่ปรับกัน บ่ปรับก็บ่ได้ครับ จริงๆแล้วหนวดมันก็สิองศานี่ครับของรถเกษตรครับ มันสิองศานี่มันแต่คันว่าเป็นรถ อูมันก็สิยาวออกมาเนี่ยครับมันสินี่ออกมาสิครับ นี่ครับ มันสิแตกต่างกันครับเพราะฉะนั้นเขาก็อยู่ที่การดัดนะครับ ดัดให้มันเป็นองศาใดแต่เขาตั้งก่อน อันดับแรกยึดให้มันแน่นก่อน เบิ่งระดับหนวดนี่ครับเขาก็เบิ่งเร่งเบิ่งระดับหนวด เบิ่งหนวดแล้วก็จัง ลองหมุนเบิ่งครับมันเฉียดหัวจรวดบ่มันเข้าไปใกล้ใบมีดบ่ เขาจัง ไปตั้ง จังหวะกวักมันใหม่ครับ ถ้ามันเข้าใกล้เกินไปหนวดมันยาวเกินไปเขาก็เลื่อนแขนมันออกมาครับ เลื่อนแขนว่างลูกดาวให้มันยาวออกมา แล้วก็ตั้งโต๊ะ กวักมันครับ นี่ครับว่าได้เปลี่ยนบูทยางครับเบิ่ง มันสิรุ่นอยู่ครับ เห็นไหมมันดิ้น <laughs> ดิ้นทางเล่าครับตัวใหม่น่ะเปลี่ยนแล้วครับนั่นโต๊ ผ้าอันนั้นลูกดาวครับ ล้อผ้าลูกดาวนะครับเปลี่ยนใหม่แล้วก็แน่นดีครับเห็นปะมันสิแน่นดีเห็นปะ พวกนี้มากก็สิหลวม ยิ่งโต๊ะกลางนี่ครับนี่ มึงครับ เหรียญบาทก็สอดได้ หลวมแห้ง อย่าว่าแต่ใบเลื่อย เหรียญ5เหรียญ10ผลสอดได้เลย ครับ ขันตึงมือครับน็อตมันเป็นน็อตแข็งอยู่ครับนี่ ครับ เป็นน็อตแข็งอยู่ แล้วก็ตัวเมียมันก็จะเป็นกันค่ายครับ มีพลาสติกกันค่าย คร่าวๆครับวิธีการตั้งหนวด ครับ ปากจากพื้นนี่ประมาณ อิหยังก็ ใบมีด ใบมีดห่างจากพื้นนี่ประมาณคืบหนึ่ง คืบใหญ่ๆ พุ้นล่ะครับ คืบใหญ่ๆ พุ้น ห่างจากพื้น คันเฮาเอาองศานี่เลย หนวดมันสิลง หนวดมันสิลงเลิกก่อน หนวดมันสิลง เห็นบ่ มันสิกวักครับ มันสิกวัก เห็นบ่ เบิ่งองศามันครับ เห็นบ่ มันสิเข้าไปใกล้หัวจรวดแฮง เวลาเฮาถอยหรือเข้าคายข้อ เวลาเฮาถอยหรือคายข้อครับ มันสิค้ำ มันสิค้ำหัวจรวด เฮาก็ให้มันเฉียดๆ เฉียดๆ อยู่ครับ นี่ครับ เบิ่ง เบิ่ง เห็นบ่ เบิ่งครับ มันเข้าไปใกล้ เฮาก็เบิ่ง เบิ่งดีๆ แล้วก็ตั้งให้มันเงี่ยออกมาหน่อยๆ นึงครับ ถ้ามันเข้าไปใกล้แฮง เวลาเฮาเคลียร์กลับ เบิ่ง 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 ถ้าเบิ่งหนวดนี่เด้อครับ นี่ถ้าเบิ่งหนวดนี่เด้อ เวลาถอย เห็นบ่ มันสิเคลียร์หัวจรวด บางตัวมันก็สิค้ำหัวจรวดเลย เฮาก็สิปรับมันมาหน่อยนึงครับ ปรับให้มันออกมา ให้มันจังหวะกวาดนี่ครับ ถ้ามันเข้าไปชิดเยาเกินไป มันก็สิวิดข้ามครับ มันก็สิม้วนกลับมาใหม่ คันออกมาไกลเกินไป มันสิกวดบ่เข้าปาก เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมติล่ะ <laughs> ไม่มีใครสนใจ ใส่รถเกรดอยู่ไส นี่ ใส่ อยู่ไส รถเกรดอยู่ไส แทรกเตอร์บ่ นั่นนี่แทรกเตอร์อยู่ในฮ่มอ่ะ เออ แล้วแทรกเตอร์ เนาะ เขาก็ไปปรับองศาเนี่ยนะครับ องศาการเงี่ยของหนวดครับ หนวดด้านข้างครับ แล้วตั้งแล้ว ตึงมาทุกอันมันครับ นี่ตัวนี้ตั้งแล้วนะครับ เห็นบ่ องศาสิประมาณนี้ครับ ของเกษตรมันสิออกมาบ่หลายครับ อยู่ที่เราปรับ อ่ะ เดี๋ยวว่ากันนะครับ เดี๋ยวตั้งแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งกันใหม่ เพื่อปิดคลิปนำดีกว่า เอาครับผม คร่าวๆ ครับ การตั้ง ถ้าใครมักคลิปนี้จั่งใดอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของผม เจอกันใหม่ครับ มีสาระแหน่บ่มีแหน่อย่าว่ากัน เจอกันใหม่ สวัสดีครับ